เสียดายกาแฟอยากกิน
หอมเลยทีนี้
ก็อันนี้เดี๋ยวจะใช้เวลาประมาณ5 นาทีค่ะ ส่วนเครื่อง
ทำไมหอมกว่าที่บ้านนะครับ
อ๋อมันใหม่กว่า อาจจะเป็น อุณหภูมิที่มีความสม่ำเสมออยู่ตลอดของน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวอันนี้พอมันคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะเอานำไปใช้วัด pH หรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยว่าอันนี้เราจะชงไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าตัว pH อะค่ะเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องค่ะ แต่ทีนี้ถ้าน้ำร้อนเกินก็อาจจะได้ค่าที่ไม่แม่นยำค่ะ ส่วนเครื่องนี้นะคะก็คือจะเป็นเครื่อง Orbital Shaker ค่ะ ซึ่งจะจำลองการเขย่าค่ะ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่ต้องการการเขย่าอย่างเช่นแบบพวกโปรตีนค่ะ ก็คือตัวนี้จะจำลองการเขย่าเราจะควบคุมเกี่ยวกับอุณหภูมิเอ้ยความเร็วแล้วก็ในส่วนของเวลาเพื่อให้เหมือนควบคุมตัวแปรไว้เพื่อ จะดูการละลายว่ามันสามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกันได้ในเวลา แล้วก็ความแรงที่เรา ให้มีการเขย่าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะลองดูใส่ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ เดี๋ยว ขอลอง ไม่ให้น้ำเย็น